ค่ะ สวัสดีค่ะ จินนี่ค่ะ ตูนค่ะ
ปาค่ะ
ใบบัวค่ะ
มาทิวด้าค่ะ พวกเรา LOCKETS
ค่ะสำหรับจินนี่นะคะ วันนี้ก็มาทำสีผมค่ะ เป็นสีบลอนด์แล้วก็จะมีประกายหม่นๆเทาๆหน่อย
ค่ะวันนี้นะคะปาก็มาทำสีผมเป็นสีผมน้ำตาลหม่นค่ะ
แล้วก็จริงๆพวกเราสามคนทำทรีทเมนต์ค่ะ
วันนี้มาทำทรีทเมนต์ก็รู้สึกว่าไม่ได้จับผมตัวเองที่นุ่มขนาดนี้มานานแล้ว <laughs> และเห็นส่องกระจกแล้วแบบผมเงามาก
พอได้ลองทำทรีทเมนต์ในวันนี้ไปก็รู้สึกว่าผมนิ่มขึ้น รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ทำผมแบบได้ทำทรีทเมนต์แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบภูมิใจในผมตัวเองมากขึ้นด้วย
จะบอกว่ามันเป็นกลิ่นที่คุ้นเคยเพราะว่าหนูใช้ผลิตภัณฑ์ของนิกาโอะอยู่แล้ว
นี่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
จริง ๆ ค่ะ ซื้อจริง ๆ ผมมันก็คือส่วนหนึ่งของร่างกายนะคะ หนูเชื่อว่าผมเนี่ยเราสามารถใช้ในการ express ตัวเอง ตัวตนของตัวเอง ความชอบหรือว่า taste รสนิยมได้หมดเลยค่ะ หนูมองว่าผมมันก็เหมือนแฟชั่นนะ มันเหมือนกับเราเลือกชุดที่มันลุคที่เหมาะกับเรา หรือเราเลือกเมคอัพที่แบบส่งเสริมให้เราดูดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของผมกับการทำวง LOCKETS เนี่ยหนูก็คิดว่าจริงๆ มันมีส่วนสำคัญมากๆเลย เพราะว่ามันส่งเสริมทั้งความมั่นใจของทุกคน แล้วก็ส่งเสริมตัวตนของทุกคนค่ะ
หนูให้10ด้วยความที่หนูก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ผมหนูมันผ่านอะไรมาเยอะ มันแห้งมันร่วงค่ะวันนี้พอได้มาทำมันก็แบบมัน happy มาก
ถ้าให้เต็ม10ใช่ไหมคะปาให้300เพราะรักเธอ300%อ้าว ไปฉีก
โอเคดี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 
งง
เรื่องกลิ่นค่ะ ผลิตภัณฑ์ของนิกาโอะอะค่ะกลิ่นหอมมากๆเลยก็คือใช้แล้วคือใครเดินผ่านก็จะต้องทักแน่นอนว่าผมหอม
สำหรับใครที่ยังไม่ใช้นะคะ ใช้เถอะนิกาโอะเพราะว่านี่ดูทุกคนเห็นดูเองได้เลยนี่ค่ะ ดูเองแล้วกันไม่พูดเยอะ ดูเอง ค่ะก็ตอนนี้พวกเรา LOCKETS นะคะ ปล่อย EP ไปแล้วมี 5 เพลงนะคะ ชื่อ Loveless ค่ะ ทุกออนไลน์ streaming platform ได้เลย แล้วก็ติดตามผลงานของพวกเราทั้ง 5 คนได้ทาง LOCKETS Official นะคะ LOCKETS มี S ด้วยนะคะ LOCKETS นะคะจุด Official มีทั้ง X YouTube TikTok แล้วก็ Facebook IG เดี่ยว หรือว่าทุกๆ อย่างที่เป็นโซเชียลมีเดียที่เป็นเดี่ยวก็ติดตามได้ทาง LOCKETS Official ได้เลยนะคะ ฝากด้วยนะคะ